ตอนนี้กำลังจะไปซื้อ กาแฟผสมผลไม้ ร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรวะ
Early Bird
Early Bird
ใช่
ลองดูว่าจะเป็นยังไง ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆเขามีอะไรนะ เป็นผลไม้ของมันใช่ไหมคะเป็นส้มใช่ไหม เขาบอกตัวเนี้ยมันเป็นแบบอเมริกาโน่ก็คือพูดง่ายๆคือกาแฟดำอ่ะ แล้วก็ผสมกับ อ่าผลไม้เขาบอกใช้เป็นผลไม้แท้ดีต่อสุขภาพ ลองชิมดูว่าเป็นยังไง เฮ้ย work มันเปรี้ยว แล้วก็หวานหวาน แต่แล้วก็มีกลิ่นกาแฟ แปลกดี อืม ลองชิมดู ดูร้านเขาดิ พอเรามาซื้อปุ๊บคนเต็มเลย ชื่อร้านว่า Early Bird อืม